สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายเรสิพาเฮ็ดขนมต้มพี่น้อง นี่ยายกำลังสิคั่วเห็ดไส้ นี่ค่ะสูตรของยายนี่ ยายสิใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บใส่กะทิพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เคี่ยวให้น้ำตาลมันละลาย บกลงจักหน่อยแล้วก็เอามะพร้าวที่เฮาขูดไว้เป็นเส้นนั่นมาลงผัดค่ะพี่น้อง เฮ็ดไส้มัน เฮ็ดนำยายเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มะพร้าวที่ขูดแล้ว คั่วไส้ค่ะพี่น้อง ไส้ก็คล้ายๆ กันกับไส้ขนมเทียนนั่นแหละพี่น้อง ขนมต้ม ไส้คล้ายๆ กันคือกันเลยค่ะ นี่คั่วไส้พี่น้อง คั่วจนมันแห้งพี่น้องนี่ มันก็ได้ที่แล้ว ใกล้สิได้แล้วนี่ค่ะ ใช้เวลาอยู่ค่ะพี่น้อง เพื่อมันสิแห้งเนาะ นี่เด้อค่ะ สูตรของยายเอง สูตรของยายเรพี่น้อง ยายสิใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่กะทิ ใส่เกลือนิดนึงค่ะพี่น้อง คั่วใส่กันให้มันได้ที่ มันแห้ง นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ ส่ำนี่ นี่ค่ะพี่น้อง มะพร้าวตัวนี้ที่ยายแยกไว้นี่ ยายสิเอามานึ่ง คลุกเกลือนึ่งพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ไปโรย เอาไปไว้คลุกก้อนขนมที่เฮาสิปั้น นี่ค่ะ เกลือใส่นิดนึง แล้วก็มานึ่งใส่ซึ่งห่อผ้าขาวนึ่งพี่น้อง ส่วนตัวนี้เอาไว้คลุกเนาะค่ะ ประมาณ 5 นาทีเด้อพี่ค่ะ พี่น้อง นึ่งประมาณ 5 นาทีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง วิธีสินวดแป้ง แป้งข้าวเหนียวพี่น้อง น้ำผสมนี่ไผสิใส่น้ำใบเตย หรือว่าใส่น้ำดอกอัญชัน หรือว่าบ่ใส่ก็ได้ นี่ก็เป็นกะทิค่ะพี่น้อง แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ใส่กะทิเนาะค่ะ ค่อยเติมค่อยใส่ลงพี่น้อง อันนี้น้ำอัญชันพี่น้อง โอ้ น้ำใบเตย ค่อยหยอดพี่น้อง ค่อยหยอดไปเรื่อยๆ กะทิก็ค่อยหยอดไปนำ หอมพี่น้อง หอม หอมใบเตย เป็นเตยหอม นี่ค่ะ หยอดกะทิไปเรื่อยๆ หยอดไปนำ หยอดน้ำใบเตยไปนำ เอาเทใส่เทื่อเดียวแล้วน้ำมันสิร่วงโพด เราก็ค่อยหยอด ค่อยนวดแป้ง ก็คล้ายๆ ขนมเทียนนั่นล่ะพี่น้อง มาใส่แป้งคือกัน หยอดเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง หยอดนำ นวดนำ นี่ค่ะพี่น้อง เอานวดแล้วมันบ่ติดมือเฮานี่ก็ใช้ได้ แล้วก็บ่ให้มันเหลวไปนะพี่น้อง ใกล้พอแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็บีบเบิ่ง กดเบิ่งว่ามันยังแข็งบ่ หรือว่าเละไปเนาะพี่น้อง นี่ส่ำนี่ประมาณนี่สิพอดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะนี่ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งขั้นตอนต้มนำกันเด้อยายเด้อ นำยายเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วนี่ เดือดแล้วก็เอาลงค่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนนี้ เบิ่งนำยายเด้อ ไผบ่เคยเฮ็ด แต่มันสุกมันก็ฟูค่ะพี่น้อง หม้อเดือดปานนี้มัน ถ้าเดือดก็ฟู เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ ผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วก็เบิ่งเด้อว่ายายเฮ็ดถูกบ่ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็เบิ่งยาย เฮ็ดตามยาย นี่ค่ะพี่น้อง เราก็ต้องเขี่ยเบิ่งว่ามัน ย้านมันติดก้นหม้อ ก้อนใหญ่บ่พี่น้อง คำใหญ่เลยเด้นี่ <laughs> ลองกินนำยายเด้อ ถ้าแป้งสุกเขาสิฟูขึ้นพี่น้อง ก็เขี่ยเบิ่งย้านมันติดก้นหม้อ ใบเตยเราก็เอาต้มใส่น้ำให้มันหอมพี่น้อง มีรสชาติหอมใบเตย ฟูขึ้นมาประมาณจัก 2 นาที 3 นาทีพุ้นล่ะ จั่งตัก ตักออก เฮาก็ใส่มะพร้าวเด้อพี่น้อง มะพร้าวที่เฮานึ่งใส่จานไว้ เฮาก็ใส่มะพร้าวเลย มันจั่งสิได้เกาะกัน ต้องไฟเสมอ มาก้อนใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย สองก้อนก็อิ่มแล้วพี่น้อง ผู้หนึ่งเนาะ <laughs> ก้อนน้อยแล้วไม่นานอิ่ม บ่เต็มปากเต็มคำ นี่ค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็ตักใส่มะพร้าวตัวที่เฮานึ่งไว้น่ะพี่น้อง เพื่อมะพร้าวมันสิได้เกาะกับแป้ง จะแซ่บบ่คะพี่น้อง หอมใบเตยหุยๆ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยก็มาคลุกพี่น้อง มะพร้าวคลุก มะพร้าวที่เฮานึ่งไว้เด้อค่ะ พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ ยายสิเสิร์ฟแล้วเด้อบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง น่ากินบ่คะ บ่มีแนวสิเฮ็ดสู่พี่น้องกิน ช่วงโควิด พี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ ตะลมตลาดก็บ่มี เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง นี่ค่ะ หอมใบเตยพี่น้อง หอมใบเตยหุยๆ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำยายเด้อ บัดนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง เสิร์ฟใส่กะโปมะพร้าวพี่น้อง <laughs> มันจั่งเป็นธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง เพราะมันเป็นแต่มะพร้าว นี่ค่ะ กินนำยายเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง ไผสิเอาก่อนยกมือขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ยายสิเสิร์ฟทุกคนเลย เอฟซียาย ยายสิให้เสิร์ฟเบิด มะพร้าวกับมะพร้าวพอดีเนาะพี่น้อง พอดีกิน นี่ค่ะพี่น้อง มา มา มากินนำยายเด้อบัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขออย่าข้ามโฆษณายายเด้อพี่น้องเอฟซี สวัสดีค่ะ